สวัสดีค่ะ พบกันที่ช่อง YouTube Nissan kodcool นะคะสำหรับวันนี้ค่ะบุฟเป้จะเอา Nissan Almera นะคะ ที่แต่งแล้วหล่อๆนะคะ มาให้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาในรุ่น V สีดำค่ะดุดันมากคันนี้มาค่ะ อยู่ข้างๆนี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Almera รุ่น V นะคะ ราคา 625,000 บาทนะคะสำหรับรุ่น V ปกติรุ่น V จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้ลูกค้าใส่ เสริมไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ มาในชุดแต่งจากค่าย Lumga ค่ะ ค่าย Lumga ถ้าเป็นสีดำนะคะ ตรงข้างหน้าชายของเขาจะเป็นสีออกเทาน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตรง ครอบไฟตัดหมอกก็เป็นสีเทาครอบน้ำตาลเพื่อให้ตัดกับตัวรถสีดำแบบนี้นะคะ ก็สเกิร์ตชิ้นใหญ่ชุดใหญ่เหมือนเดิมค่ะสำหรับค่าย Lumga นะคะ มาดูที่ด้านข้างกันค่ะ ส่วนคันนี้นะคะจากแม็กขอบ 15 ค่ะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 17 Lenso ลายเขากวางแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ใส่ยางเป็นยางดีสโตนให้ค่ะ แล้วก็ใส่น็อตล้อสีดำครอบเบรกสีแดงให้ตัดกับตัวรถแบบนี้นะคะ สำหรับคันนี้มาที่ด้านข้างค่ะ สเกิร์ตข้างก็คือ ดำตัด น้ำตาลแบบนี้นะคะ ใส่ครอบมือจับสีดำค่ะคิดกันศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไล่มาดูทางด้านหลังกันค่ะ ตัวนี้หล่อๆเลยข้างหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าขอเลือกเป็นสปอยเลอร์หลังทรงยกแบบนี้สีดำนะคะ แล้วก็สเกิร์ตหลังนะคะ ถ้าเป็น Lumga นะคะจะมีท่อสแตนเลส3ใบเรียงแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะมี diffuser ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถคันนี้กันค่ะ มาค่ะชมภายในนะคะ คันนี้เน้นคุมโทนสีดำค่ะ ตรงนี้นะคะจากเบาะผ้านะคะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้านะคะ แล้วก็ตัวเบาะเองนะคะ แผงประตูก็เป็นคอนโซลสีดำแบบเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็คือคุมโทนไว้สำหรับคันนี้ค่ะ เน้นดุดำค่ะคันนี้นะ ตรงนี้เห็นแล้วนะคะ ถ้าสวยถูกใจเรามีโปรโมชั่นท้ายคลิปมาฝากกันค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ชมคลิปนี้แล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ YouTube Nissan kodcool ของเราด้วยนะคะ มาเราจะมาบอกโปรโมชั่นกันค่ะสำหรับคันนี้แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ได้ทั้งสเกิร์ตล้อแล้วก็สปอยเลอร์ยกเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้เราให้ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจนะคะ โทรหาเราได้ค่ะที่เบอร์โทร 096 ค่ะ 1474591 นะคะ หรือจะเป็น add ไลน์ค่ะ ได้ที่ Line แอดค่ะ @kodcool ค่ะ สุดท้ายนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ